สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทานข้าวร้านลับๆนะคะ นี่ไปเข้าไปข้างในกัน นี่ ทางเข้าเขาจะอย่างนี้นะ ร้านอยู่ที่หาดจรินนะคะ ศรีราชาชลบุรีค่ะ ใช่ สะพานป่า ท่าเรือ ท่าเรือ ท่าเรือจรินนี่ นี่ป้ายเลี้ยวซ้าย ตามมาค่ะ นี่เหรอ ไป นี่ ข้างซ้ายก็จะมีเรือจอดอยู่นะคะ เรือชาวประมงจอดอยู่ ถึงแล้ว มุมลับ นี่
โค้กขวดเล็กหนึ่งขวดนะครับ น้ำเปล่าขวดเล็กหนึ่งขวด
ไป นั่งตรงไหนเอ่ย โอ้ นั่งตรงไหน นี่ค่ะ เมนูที่ร้านนะคะ นี่ แล้วก็ หน้านี้เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย ไม่เหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมึกหั่นเป็นท่อนๆแบบเป็น รัดข้าวก็มีแบบกับข้าวก็มี หมึกกระตอยก็มีเมนูปลาทอดเมื่อกี้เราสั่งปลาอะไรนะปลาเห็ดโคนทอด กระเทียม แล้วก็เมนู หมู หมักนุ่ม รายการประมาณนี้เลยค่ะชื่อร้าน มุมลับ ราดหน้านายซอเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะหยุดทุกวันจันทร์เบอร์โทรตามนี้เลยจ้ะ อืม นี่ เมนูตามนี้เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวกันนี่ เราได้นั่งโต๊ะริมสุดเลยค่ะ ข้างในข้างในก็มีที่นั่งนะคะ มีหลายโต๊ะเลยข้างใน พอดีเราโชคดีได้นั่งข้างนอก ก็จะเห็นวิว บรรยากาศ นี่เกาะลอยอยู่ตรงนี้ นี่เกาะลอยค่ะ ที่จะข้ามไปเกาะสีชัง ส่วนเมื่อตะกี้ที่เราไปเป็นท่าเรือนี่ท่าเรือจริน นี่เมื่อกี้ที่เราไปมา ร้านร้านอยู่อยู่ท่าเรือค่ะ อยู่ในท่าเรือเลย วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ
ตรงนู้นน่ะ นี่มันคือตรงนู้น ลอยน้ำไป
นี่มีเรือด้วยนะคะ นี่น้ำใสๆเลย นี่มีปลาอยู่ด้วยนี่ เห็นไหมเอ่ย ปลาใกล้ๆ ดูดิ เห็นปลาไหม นี่ วิวตามนี้เลยค่ะ โอ้นี่ลืมให้ดู เขามีสะพานด้วยเขามีทุ่นด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุ่นทุ่นลอยอะที่เดินเนี่ย นี่นี่สีม่วงๆเนี่ยค่ะ สีม่วงขาวนี่ เดินตอนเย็นน่ะ จะวิวสวย เดินชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน เดินไปที่เกาะลอยได้เลยค่ะ วิว จอดรถข้างถนนได้เลยนะคะ ในท่าเรือค่ะ อันนี้เราสั่งอาหารไปแล้ว อันนี้น้ำมาแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวรออาหาร เราได้คิวที่สิบเก้านะคะ ก็คือเอ่อ สั่งอาหารเสร็จเราเขียนจดจดไว้แล้วเราก็เดินไปหาเขา แล้วเขาก็จะ เอ่อทวนรายการให้ แล้วก็เขาก็จะเขียนราคาว่าราคาเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะให้บัตรคิวเรามา นี่บัตรคิวที่สิบเก้า ของเราได้บัตรคิวที่สิบเก้า เดี๋ยวเขาก็จะเรียกแล้วก็เอามาเสิร์ฟถึงโต๊ะค่ะ อร่อยอร่อย
บางเจ้าก็ทำเขาทำปลาผสมนะ
อ๋อ
ของป้าทำไม่ผสมลูก
ค่ะ โอเค
ก็น้ำจิ้ม
จ้ะ น้ำจิ้ม
นะลูกใส่รวมกันเลย
ได้จ้ะ
กรอบใช่ไหม
จ้ะ เอา
เอาเอาห่อกินเองเหรอ
เอา
เอาประกาศหรือหัวละพา
ใช่ใช่ เอาโหระพา เอาเอาเอาอะไรนะใบยอจ้ะ
ไม่ยอมใช่ไหม
โอเค จ้ะ ห่อหมกสดๆเลยนะคะ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะ คุณป้าเขาเอามาขาย
ร้อน
ห่อละยี่สิบห้าบาท
อินทรีย์แท้
อินทรีย์แท้จ้ะ ถ้ามาก็มาอุดหนุนได้นะคะ
จ้า
อันนี้เราชิมแล้ว เดี๋ยวเราเอาออกมา โอเค เดี๋ยวสแกนจ่าย
เนี่ยป้าเอา
โอเคเดี๋ยวให้แฟนสแกนจ่ายนะคะ
ขายทุกวันหยุดวันจันทร์เหมือนเขาเหมือนกัน
อ๋อนี่นี่นี่หยุด อ๋อ หยุดวันจันทร์เหมือนกันร้านนี้ก็หยุดวันจันทร์เหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ร้อยยี่สิบห้าบาท ใช่ไหมคะ
ค่ะ วัน
ห้าห่อ ห่อละยี่สิบห้าบาท
วันจันทร์หยุดเหมือนกัน
สี่ห่อร้อย อืม ค่ะ นี่ อันนี้
จะได้ทำงานบ้าน
อ๋อ ค่ะ อันนี้อาหารที่เราสั่งมานะคะ นี่มีทอดมันปลาอินทรี ชิ้นโตๆเลยนี่ นี่ ชิ้นโตๆเลย นี่ใหญ่มากเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ค่ะ อันนี้อาหารที่เราสั่งมานะคะ สามอย่าง นี่ อันนี้ทอดมันปลาอินทรีดูดิ ชิ้นใหญ่มากเลย เขาให้มาห้าชิ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น เดี๋ยวเรามาชิมกัน เอาแบบไม่ยังไม่จิ้มนะคะ ยังไม่จิ้มน้ำจิ้ม อืม อร่อย จะติดหวานนิดนึง อันนี้ ต้มยำปลาทูมะนาวสด อืม ปลาทูตัวใหญ่นะคะ เนี่ย ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาชิม ต้มยำปลาทูกัน อืม อึ๊บ ขอชิมน้ำก่อนนะคะ อืม สมกับที่ต้มยำมะนาว จีจานเลยค่ะ อุ้ยปลาเขาสดมากเลยอ่ะ มาชิมปลากัน อืมปลาสดมาก ไม่สดได้ไง ติดทะเลซะขนาดเนี้ย นะ โอเค เมนูต่อไปนี่ ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ ปลา อันนี้น้ำจิ้มเขาใช่ไหมอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มทอดมันอ่ะอันนี้ชิม อืม ปลาเขาจะบั้งมาด้วยนะ ให้มันกรอบ กินได้ทั้งตัวเลยค่ะ นี่ กลางตรงกลางก็กินได้นะ โอเค งั้นเราขอ ทานข้าวก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมุมลับราดหน้าในซอนะคะ นี่ อาหารที่เราสั่งมา นี่ มีทอดมันปลาอินทรี เอ่อ ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม แล้วก็ ปลาทู ต้มยำปลาทู มะนาวบีบนะคะ มะนาวแบบสดๆ จัดจ้านมากเลยค่ะ อันนี้ลองชิมแล้ว อร่อยมากเลย หืม อ่า ลองมาชิมกันได้นะคะ ที่ เอ่อท่าเรือจรินอยู่ที่นี่ท่าเรือจรินอยู่นี่ แล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาซอยลับๆนิดนึง ราคาย่อมเยานะคะ ไม่แพงมาก นี่วิวอยู่ติดทะเลเลยค่ะ มากันได้นะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราเช็คบิลมาแล้ว ทอดมันปลาอินทรีหนึ่งร้อยบาท ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมร้อยห้าสิบ ต้มยำปลาทู น้ำมะนาวร้อยห้าสิบ เอ่อข้าวสวยสองจานยี่สิบ แล้วก็น้ำโค้กขวดใหญ่หกสิบ น้ำแข็งสองโต๊ะที่สิบสองนะคะ เอ้ยขออภัยโต๊ะที่สิบเก้านี่ราคาสี่ร้อยแปดสิบบาท ไม่แพงนะคะ โอเคจ้า